อ่ะป้อนอันนี้ป้อนอันนี้ นั่นแหละโอ้ เออ เออพี่บัวล่ะเออ พี่บัวยิงแขว ยิงแขว สองนิ้ว ยิ้มด้วย ยิ้มเออยิ้มมุมปากแล้ว ยิ้มไปแล้ว เฮ้ย มักป้อนแห้งวะแต่ว่ามักขี้วะ ขาทุนขาทุน เฮ้ย
นี่ขายก่อนไปขายก่อน
อ่ะถือมาถือมา
โอ้ยทำมันจะจับมือหนูยับ โอ้มันจะจับมือหนูยับ
วันนี้นะครับวันเกิดของคุณแม่ ฤทัยทิพย์
โอบเรียกโอบสิโอบ
มา
เรียกโอบสิโอบทำอะไร
ก้าครับผม
เรียกโอบสิ
ก็
โอบทำอะไร
แจกอ้อยสี่สิบมัดครับผม
อุ้ยสนุกไหมโอบมวนปะ
ขอบพระคุณ
เครื่องว่ามวน
ครับ
มวนวะนี่
หลายๆเลย มาหายแล้วพูดนะมาหายแล้วพูด
ถือมาถือมาถือมา
แล้วพูดได้หรือยัง ได้เหรอ
มาแข่งหน้าโน่เลยเชียร์โน่ไป
เฮ้ยยังไม่ขายยังไม่ขาย
ขายแล้ว
ขายแล้วบอก
รับออกมาสิบเก้า
เอาสิบเก้าสองสี่หกแปดสิบ ตอนนั้นลำพูน พูนเอาไปจากไหน
นายอบ
สอง
เออสูงบนช้าง
หกเจ็ด
เอาอยู่หัวบนช้าง
แปดเก้ากระซิบพอดี
โอบ ลงไหมนี่ ไม่ลงแล้วเหรอเอา
มาแล้วครับ
ลงไหมนี่ลงไหมนี่
มาเพื่อช้างโดยเฉพาะเลยนะ
หนูกลัว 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 กลัวอะไร
ผลไม้
ไม่ขี่เหรอช้างไม่ขี่เหรอ
ตาลปี๊บใส่ยา
อย่างนี้ระวังด้วยนะมาสัน
โอ้ยบักบักลาเอ้ย
หมักแห้ง เอาพี่บอลลงแล้ว
ลงแล้ว คนนั้นไม่ลงคนนั้นแหละคนนั้นติดลมแล้วเขินเขินเขิน เขินเขินไม่ได้ขี่ช้างมากี่เดือนแล้วอ่ะ
เขินด้วยนี่
สามสี่เดือนแล้วเนี่ย ตั้งแต่ปิดเทอมมาไม่ได้พามาเลย
เอาให้ให้
เอาผลไม้ได้นะครับผลไม้ให้น้องช้างได้ครับคุณพ่อคุณแม่ ผลไม้ให้น้องช้างได้นะครับ
ไหวเพียน
ผลไม้ก็ มาได้เลย ตอนนี้ตอนนี้พี่บัว ได้เท่าไหร่นะ
เอามาสี่แรก
โย่นคอยอู้ยแตก เอาเดินอ้อมพี่บัว
โอ้ยไม่ดีจะไปเก็บให้มันอย่างสั้น
มาเนี่ย โยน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  พอแล้ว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  หมดแล้วหมดแล้วพอพอก่อนพอก่อนรอก่อนรอก่อน ใครมาใครมาแล้วลุง เอฟ ซี มาแล้ววันนี้ ตัวบัวตัวบัวนี่ตัวบัวตัวบัว ไอ้ยโยนไหม
ไหนยาย
ใส่ให้ยายลูก
ไม่ใช่
แตงโมใส่ให้ยาย
เออเก่งมากลูกเก่งมากเอ้ยเปลี่ยน
ทำงาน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 เป็นทีม
เดี๋ยวอย่าเพิ่ง ใส่ให้ครบก่อน
จ่ายให้ต้นบัวสองร้อยครับผม เอาเลยลูกอยากเอาอะไรหยิบเลยลูกหยิบไปเลย
เฮ็ดเอง
จ่ายให้แล้ว
ยังไง
ไป
เอาหยิบใส่หยิบใส่
ใส่แตงโมด้วย
ตัด
ใส่โมด้วย
กับไล่กับไล่อันนี้กับไล่กันเห็น
โม่ใส่ไหม
จริงสองร้อย ไอ้ซีไอ้ซีบอกว่ากำไรเห็นเห็นไอ้ซี โน
เออ
สองร้อยบาทเอาอีก
ใส่อีกใส่อีก
บอแมนบอแมนเพิ่นใจให้ อยากป้อนกับป้อนไปเลย
เออ
เอออยากป้อนกับป้อนไปเลย
โอ้ยแต่ป่อนมานี่มันเบิดหลายก็สองร้อยแล้วล่ะ
ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไปเอาใหม่ไปเอาตัวนั้นไป
พี่บัวป้อนชื่นใจจ้า
เออพี่บัว
ขอบคุณครับเร็ว
ไปลากไป
ขอบคุณครับเอาไปป้อนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ใส่เอาตัวนี้ไปเลยหนูเอาไปป้อน
มานี่มานี่มา
ป้อนชื่นใจไป ไปลูกไปไปแบกไป
เดี๋ยวเอาไอ้ช้าง นี่นี่นี่สั่งให้พี่นี่
นั่นน่ะอะไรนั่นไปหานั่นน่ะ
เอาแม่พูด
เออไปเนี่ย
โอเคมา
เอาเลยลูกเอาลูก
พี่บัวป้อนแล้วอุ้ยพี่บัวป้อนป้อนป้อน
เร็วป้อนเร็ว นั่น
เอา
พี่ชื่อรักกินแล้วนั่น
ให้กับมือเลยเอาให้กับมือเลยนั่นละ อืม
แล้วว่าจะ
ชื่อขโมยแล้วไหนไหมน่ะ
แล้วว่าจะป้อนพี่ชื่น ฮะ ฮะ
เอาหยิบป้อนหยิบป้อนหยิบป้อนอ่ะ อ๋อให้มือนั่นละ อ้าว เอาให้ใหม่ นั่นละ อืม
กินน้ำร้านกันแล้ว
ของเธอเนี่ยลงไงเนาะ
บัวดง โอเค
อันนี้บ่ยอมบ่บ่ปอดเลยนี่ อ่ะป้อนป้อนป้อน อืม
ให้ตัวใหญ่ด้วยเอาไปแบ่งให้ตัวใหญ่ด้วย มีไหม เมน
อ่ะป้อนอะไรดีป้อนอะไรดี มาละโอ้ ครับ ไหนเอาเอามาแล้วเหรอนี่ ให้ตัวนี้เลยให้ให้ตัวไหน ไปถือมาถือมาถือมาอ่ะถือมาเร็ว โอ้ ไหนทิปเรื่องตัวนี้ ไหนทิปติดคอได้ไหม ติดคอได้ไหม ได้ไหม ไม่ได้เหรอ ติดคอทิปไม่ได้เหรอ อือ ขี่มาสั่ง ขี่ไม่ช้างไม่กัดเราไม่กัดเราไม่นี่มานี่มานี่ เบิร์ดมือนี่แหละ เบิร์ดมือนี่แหละ นี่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  ให้อาโนเลย อ่ะป้อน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  ป้อนนะ ป้อนอีก ป้อนไป ครับอุ้ยให้สิเหรอขอบคุณครับ อ๋อ เดี๋ยวว่า <laughs> ฮาโนไม่มาเห็นไหมนี่ แผนกป้อนป้อนอย่างเดียว อืม อ่ะป้อนป้อนป้อน เฮ้ย โอ้ พี่ไม่ใช่เหรอลูกพี่โอ้ย ด่ากันแค้น ด่ากันแค้น เฮ้ยเอียงสิ เอา มึนเหรอ
อะไร ลงมา
อะไร แน่เดี๋ยวหนาไปซื้อทำไมล่ะ ไปแล้วไปป้อนอีกแล้ว